I only call you when it's 5:30. The only time that I be by your side. I only love it when you.
สวัสดีครับผมนะวันนี้จะมา ปรับท่าตายกันให้ดูนะว่าเวลาท่าตายแบบเลือกท่าตายมันเป็นยังไงก็ เข้ามาที่ตั้งค่านะครับผม นี่ครับอันนี้มันจะเป็นเลือกท่าตายนะคือติ๊กถูกเนี่ย มันจะเป็นตายแบบว่า ปิวอะ โดนยิงแล้วปิวอะไรประมาณนี้ครับผมถ้าเอาออก ก็จะ ล้มลงไปนอนอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวไปเล่นให้ดูในเกมแล้วกัน ก็บางคนถามว่าพี่ปรับท่าตายยังไงตายอย่างนี้ปิวผมไม่ปิวอะไรอย่างนี้ก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะครับผม อันนี้ผมติ๊กถูกนะมันจะปิว
All right, let's move out.
บั๊กนะ โหมดเฮนเตอร์เนี่ยไป โอ้ย วันนี้แจกเลือดนี่หว่า เอาผมเดี๋ยวไปยิงให้ดูถ้ายิงได้นะ ลูกซองยิงไม่ได้เนี่ย นะมันจะปิวแต่มันติดนะเมื่อกี้เดี๋ยวลองกัน
Double kill. Triple kill.
เนี่ยมันจะปิวอ่ะ
Headshot.
แต่มันไม่ได้ปิวมากเดี๋ยวต้องไปลองหมดซองมั้ง เดี๋ยวรีเสียงเกมให้แป๊บนึงนะ เกมนี่น่าจะดังไป ขอยิงปลิวๆสักตัวหน่อย ยังเห็นไม่ชัดแต่มันก็ปลิวนะมันจะต่างจากแบบ ที่เอาออกนะ แบบหัวมันจะสะบัดอะเมื่อกี้เห็นนะแบบมันโดนยิงหัวแตกอะ
Headshot.
เนี่ยมันแบบสะบัดลงไปนอนอะอะไรประมาณเนี้ยนะ ถ้าเป็นลูกซองหรือปืนอะไรพวกนี้มันจะแบบปลิวไปเลยอะ เดี๋ยวลองให้ดูใหม่อีกรอบ ไม่โดนเลย
Helmet protection.
เนี่ยมันเห็นเหมือนจะปลิวอะเห็นนะ เดี๋ยวลอง อีกอัน ออกก่อน นะครับผมคราวนี้เดี๋ยวลองปิดดู มันจะแตกต่างกันนะ นี่ปิดแล้ว คราวนี้แบบหัวมันจะไม่สะบัดนะมันจะแบบว่าลงไปนอนเลยอะถ้าโดนยิงอะ โดนยิงตายอย่างเงี้ยมันจะลงไปนอนเลย นี่ลงไปนอนเลย ตายอย่างเดียวเลยว่ะ เนี่ยแบบนี้ลงไปนอนเลยเห็นปะ
Headshot.
แต่มันตัวเดียว <laughs> เดี๋ยวหลายๆตัว ไม่โดนเลยเห็นนะมันจะแบบลงไปนอนอ่ะ มันจะเป็นคนโหดเยอะจังวะ ยิงไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ยลองสังเกตคนอื่นโดนยิงตายดูเห็นนะมันลงไปนอนเลยอ่ะ เนี่ยลงไปนอนเลยค่อยๆลงไปนอนด้วยนะ
Double kill. Triple kill.
ไหนนะลงไปนอน เหมือนจะกระโดดปิวแต่มันไม่ปิวนะ นะครับผมนี่ก็คือวิธีปรับท่าตายนั่นเอง เมียวเมียวเมียว
Headshot. Chain headshot. Triple kill.
ไม่ตกมาจากไหนเนี่ย
Headshot.
มาเด้งอีก จะจบแล้วครับผมทีมนู้นจะชนะละ โอ้โห อีก6ตัวไม่อีกตัวเดียว แพ้ไป เรียบร้อยครับผม
Red team win.
นะครับนี่ก็คือความต่างแบบเวลาปรับท่าตายจะเป็นอย่างนี้นะครับผม สำหรับใครชอบอันไหนก็ ชอบแบบตายลงไปนอนตายเลยก็ติ๊กออกครับไม่ให้มีแบบผมอย่างนี้แต่ถ้าอยากชอบแบบปิวๆก็ติ๊กถูกแค่นั้นเองครับผม โอเคครับเจอกันครับผม